มาแล้วครับขบวนตองห้านะครับ กำลังจะผ่านตรงที่ผมถ่ายนี่หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ได้ GEA สี่ห้าสองสามนะครับทำขบวนมานะครับตอนแรกนี่ได้สี่ห้าห้าหนึ่งนะครับทำมานะครับแต่ว่ามาเปลี่ยนรถจักรนะครับเป็นสี่ห้าสองสามนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมายาวหรือเปล่านะครับตองห้าวันนี้เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ห้าห้าเก้าว่ายังไม่มานะครับห้าห้าเก้าเพิ่งอยู่แถวแก่งคอยนะครับ โอ้มาไม่ยาวนะครับ น่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ตู้ขาวๆเนี่ย หอมฉุยเลยครับเวลาขับไอ้ขบวนรถวิ่งผ่านไป ส่งทุเรียนเนี่ยครับตอมห้าวันนี้